จะมารีวิวนะครับง่าม The Freemium เอ้ยไม่ใช่ The Freemium the hunter ครับ ตัวเหมือนฟรีเมียมนะครับ แต่ว่าใหญ่กว่าครับ ท่านใดที่เล่นงานฟรีเมียมครับ ต้องเก็บตัวนี้แหละครับ ดูครับโค้งเบา ยิงยางแข็งๆได้เลยครับ ตัวใหญ่ สวยงามครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่แดดครับไม่มีที่ยิง ตามคลอง เดี๋ยวผมจะมายิงเป้านะครับเล็งผ่านศูนย์นี้นะครับ แบบไม่หลับตานะครับ มองผ่านไปเลย นะครับ เป้าหมาย อัน29เดินครับ ดูครับจะโดนไหมไม่ได้ยิงนานแล้ว ห่างหายการรีวิวไปนานแล้วครับ เฉียดครับ โอเคเฉียดนะครับ ดูนะครับ เล็งผ่านศูนย์ไปเลยครับ ตรงไม่ตรงเราขยับยางนะครับ ขยับหาขึ้นลงให้มันตรงนะครับ มันได้ให้มันได้ มองไม่เห็นมุมที่ผมยิง นะครับเป้ายังเล็กเลยครับมองมัน นี่ครับ3 นัดก็พอละ นะครับสนใจก็มีอยู่นะครับมีอยู่สินค้ามีอยู่ มีไม่เยอะครับ เป้าทุกตัวครับ สวัสดีครับ